นี่อะไรเนี่ยสั่งอะไรมา
ไม่ร้อน
hot chocolate ไม่ร้อนเหรอ
มันสั่งได้เหรอ
สั่งได้สั่งได้พอดีเจอพนักงานคนนั้น
ไม่ใช่ แล้วอย่างอื่นนะ
จะเอาโค้กใช่ไหมโค้กอยู่ประมาณ
ไหนอันไหนเขาบอกอร่อยนี่ขา ไก่สิง ขาไก่สิงคโปร์ เออ อะไรเขาบอกอร่อยมาก อร่อยจริงเปล่า แต่ป้างงทำไมแบตก้อนนี้มันหมด
อันนี้เหมือนขาไก่
เออ
แต่มันไม่ใช่ขาไก่อะ
นี่ป้ากินได้ไหม
ได้
อืม
ดูตอนแรก พอจบแล้ว นะ เห็นเก้าอี้หนึ่งเต็มไปด้วยฟองสบู่
อืม
แล้ว พอดูอีกรอบหนึ่งแล้วจบอีกรอบหนึ่งแล้วก็เห็น เก้าอี้หลายเก้าอี้ที่เต็มไปด้วยฟอง
อืม
สบู่
เออ
ขอโค้กหน่อย
ใจเย็น
ขอสไปซ์
เอ้ยในตู้ไม่มีในตู้มีแต่โค้ก ใจเย็น
น้องขอโค้ก
ใจเย็น
อะไรนะ
ใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นได้ไงเนี่ย
Thank you very much. Thank you. So one more.
นะฮะ
One more.
อ่า
No, no, no. Okay, thank you.
อันนี้นะไม่
อย่าไปยุ่ง
มีอะไรว่างนะ
เดี๋ยว
แล้วมือก็ทะลุกระจกได้
กินอันนี้ยัง
มันเก็บไปแล้วคำนึง อร่อย
แล้วเป็นไงอร่อยไหม
มันเป็นช็อกโกแลตแบบ ช็อกโกแลต ที่ผู้ใหญ่กินกันเป็นช็อกโกแลตขมๆอ่ะ
ช็อกโกแลตที่ผู้ใหญ่กินกันเลยเหรอ เด็กกินไม่ได้เหรอ
<laughs> สรุปเธอกินไม่ได้
เด็กกินได้ไหม
อร่อยไหมครับ
มันเป็นยังไง
มัน
มันขม มันหวานไหม
ชิ้นแรกอะคำแรกมันเหมือนจะขมๆแต่คำที่สองอร่อย อร่อยเท่านี้แล้วพออร่อยคำอร่อยหมดก็ขม
อืม
อ๋อ
พี่งงสรุปอร่อยไหม
<laughs> สรุปยังไงอร่อยไหมนะ
สรุปอร่อยไหม
อร่อยต่อแย่
อ๋อ
อร่อยตอนแรก
ตอนหลังไม่อร่อยแล้วเพราะอิ่ม <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดูนะ งำงำงำ กินคู่กับช็อกโกแลตชา
อย่าเดินไปคุยกับเขาหน่อยดิสรุปแล้วเข้าห้องได้ไหม หนูมึนแล้วเนี่ย
ไปคุยมึนอะไรมาคนละแก้ว เนี่ยคน
นนจะคุยแล้ว
นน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 นครับ
มันนั่งเฉยๆ
มานั่งมานั่ง
มันรบกวนคนอื่น
นนครับโลกนน น้องนน
นนมานี่
มานี่โลกมานี่
มันรบกวนคนอื่นจะนั่งเฉยๆก็นั่งไม่งั้นเราเดี๋ยว
เราอย่ารบกวนคนอื่นใช่ เราอย่าวิ่งไปวิ่งมาที่นี่คือห้องอาหารที่นี่คนอื่นเขาต้องการความสงบลูกก็คุยกันเบาๆเดี๋ยวสักพักมาม่าจะพาไปห้องแล้ว
แล้ว จะได้ขึ้นห้อง
อ่ะสักพักต่อขอกินก่อน
น้ำแอปเปิ้ล
โอ้แต่โค้กที่นี่อร่อยกว่าโค้กมาเลยนะเนี่ย
เพราะอะไรเพราะมีน้ำแข็ง
ใช่ น้ำแข็งมันคนละชนิดกัน กระป๋องนี้หมดยัง
เฮ้ยเบาๆเบาๆทำอะไรก็ให้เบา
ทำอะไรไม่
ในแก้วก็แตกแล้วก็เสียตังค์อดไปมาเลอีก อดกลับมาเล อดกลับไทย ก็ต้องอยู่แต่สิงคโปร์
ๆไม่
เขาไม่ให้อยู่หรอก
โรงแรมก็ไม่ได้ไป
ไม่เขาไม่ให้อยู่หรอก
เขาไม่ให้อยู่หรอก
เขาไม่ให้อยู่หรอก
อะไรนะ อะไรนะหมา ไม่ให้อยู่
อืมไม่ให้อยู่หรอก
แล้ว ตรงนี้
บอก
By the way, Mr. Porn, Miss Pornpen,
อืมอ่ะ
for your voucher, welcome drink, you are entitled for redeeming the welcome drink. So your voucher, you can see in your application. It will be a digital voucher.
โรงแรม
So for your welcome drink, you can either redeem to,
อ่า is
yes, that's correct, ma'am. So you can either redeem to our Antidote, Glow, Stamford Brasserie, Rego, or at the pool area.
full area
Pool area at level 8.
สระน้ำอ่ะ
อ๋อ
Mm-mm. So you can choose one of these outlet for you to be able to redeem your welcome drink voucher.
level 8.
Just show them this one, then you are good to go.
So I have one, two drink,
Yes, that's correct.
two drinks. Oh, three drink.
If you book for two adults and one child, that will be entitled.
Oh, three drink.
Mm.
Okay.
Okay.
For the first floor, can I use
Ah, sorry, ma'am.
for the first floor? Can I use the welcome drink
For the
first?
first floor, you mean at the lobby? You We have there the Stamford Brasserie, so you can use.
Yeah. Ah, okay. Maybe the lobby is maybe easy to
I don't
Yeah, <laughs>
<laughs>
know.
just present this one, ma'am.
walk. Ah, okay.
Thank you.
So
I don't know.
now I can go to the room.
Yes, that's correct.
Okay.
Your room is waiting for you already.
Okay.
Thank you. Enjoy your
I
Thank you.
stay.
don't know.
อะไรลูก
เอาแล้วกระเป๋าบอกจะเอาขึ้นให้
เอาไปเองก็ได้ เอาไปเองก็ได้เพราะอยากอาบน้ำอยู่ ไป
แต่ไม่อยาก
คือเมื่อกี้มันรู้สึกร้อนๆเหนียวๆอาบไหม
อืมไป
อาบสักอาบจะได้สดชื่นแล้วเดี๋ยวเราจะไป แล้วเดี๋ยวเราจะรีบไปนี่กันไอ้ปลาที่นี่มันเรียก
ไปไหนอ่ะ
ที่นี่มันเรียกแท็กซี่เรียก
ไปไหนอ่ะ
แท็กซี่เรียกแก๊ปยังไงวะ
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
หืม
ไปไหนอ่ะ ถามว่าไปไหน ไปไหนเหรอ ไปไหน
กำลังคิดอยู่
ขอกินข้าวแก้วหนึ่ง
อ้าวกินนิดนึง กินไหมไม่กินจะกินต่อแล้วนะ
นะ
กินก็กินดีๆสองมือได้ไหมในเมื่อมือเดียวมันจับไม่อยู่
อ้าวเขาบอกใช้ Grab ได้ถ้าจะเรียกแท็กซี่ถ้าไม่ไอ้นี่ อุ้ยช็อกโกแลตอร่อย
อืม หมดไปเลยนะ เด็กไม่กิน
ทำไมขโมยของหนู
จะเอาไหม จะกินไหม กินนี่ไหม นี่กินไหม
มันต้องกินคู่กับคุกกี้
เอางั้นเอาไปกิน เร็วๆ กินแล้วขึ้น
แล้วลงห้อง
คุยอะไรรู้เรื่องใช่ไหม ไม่ใช่โอเคไอเจ๊เอาดูไอเจ๊โอเคเสร็จแล้วก็มาสงสัยตัวเอง คุยอะไรไป ฟูแอเรียยังทำหน้างง
ไม่ใช่กำลังจะถามเขาต่อว่ามันอยู่ชั้นไหน
จะไปไหนอะมาม่า
บ่าย 3:30มีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ทำ
ชั่วโมงครึ่ง
5 โมงแล้วไปไหน
5 โมงกลับมานี่5 โมงครึ่ง
อืม
มากินเล้าปะล่ะ เออวันนี้สบายสบายไม่ต้องอะไรมาก
เอาไม่ออกไปไหนแล้วใช่ไหมไหนบอกจะออกไป
ออกไง
ออกไปไหน
ไปโมดีไหมหรือว่า คือถ้าจะไปกินข้าวมันไก่เนี่ยจะต้องกินไหม
มันจะกินแล้ว
ต้องข้าวมันไก่มาเลยที่สิงคโปร์
ข้าวมันไก่สิงคโปร์ของแท้
ข้าวมันไก่มาเลยเฮ้ยเยอะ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 
อ่ะนี่เก็บกันเอาไหม จะเตรียมขึ้นไหมหรือไม่
ไปไปขึ้นไป
จะขึ้นไหมก่อนหรือยัง
ป๊าให้โค้กแล้ว
ขึ้นขึ้น
เอออยู่เฉยๆวางเฉย
นอนครับลูกเก็บของเล่นตัวเอง
รักษา รักษาตั้งนานแล้ว
ๆอืม
อ๋อ ถ้าจะกินถ้าจะเทียนเทียนข้าวมันไก่มันอยู่วันจันทร์มันเปิดในลัคกี้พลาซ่า เราก็
ไปลักกี้พาตู้
ไปลัคกี้พลาซ่า ไป
วันนี้เหรอ
เก็บก่อนลูกอย่าพึ่งเก็บทั้งหมดเลยเก็บเข้ากระเป๋านะคะแล้วไปที่ห้องก่อน
แล้วก็เล่นของเล่นไม่ต้องอาบน้ำ
เอาไป
ป๊าป๊ามาม่าขออาบนิดนึงแต่พอนั่งไอ้นี่เย็นๆแล้วก็เหมือนไม่อาบก็ได้นะ
มาม่าป๊า อาบได้แต่หนูไม่อาบ